สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูสิอีกแล้วนะคะ ห้องเรียนออนไลน์คณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นั่นเองนะคะ ส่วนวันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องการหาผลลบโดยการตั้งลบมีการกระจายเป็นครั้งที่ 2 นะคะ คลิปที่แล้วก็มีการกระจาย แต่คลิปนี้แตกต่างจากคลิปที่แล้วนะคะ แตกต่างยังไงนะคะ ไปเจอกับครูสิเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ก่อนที่เราจะเรียนนะคะ ขอทบทวนของคลิปที่แล้วก่อนนะคะ ถึงขั้นตอนการลบและก็ขั้นตอนการกระจายนะคะ ข้อ 1 นะคะ ให้ลบจากหลักหน่วย 10 ร้อย พัน หมื่น และแสนตามลำดับ หรือลบจากตัวหลังก่อนนั่นเองนะคะจำได้ไหมคะนักเรียนที่คลิปที่แล้วที่ครูสิสอนไปนะคะ ให้เราลบจากตัวข้างหลังก่อน แล้วถัดไปเรื่อยๆ แล้วก็ข้อที่2นะคะ ถ้าในหลักใด ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ ต้องใช้การกระจายมาจากหลักข้างหน้า เช่นนะคะ ถ้าหลักหน่วยตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ นักเรียนต้องกระจายจากหลัก10มาให้หลักหน่วย โอเคนะคะ เหมือนที่เราเคยเรียนไปแล้วในคลิปที่แล้วนะคะ คือการลบแบบมีการกระจายนั่นเองนะคะ เรามาดูตัวอย่างข้อแรกค่ะ ตัวอย่างของครูสินะคะ อันดับแรกก่อนที่จะทำให้สังเกตโจทย์ก่อนนะคะ โจทย์ของเรามีหลักเท่ากันไหมเอ่ย มีหลักเท่ากันนะคะ คือ 24,551 ลบด้วย 13,466 นะคะ สิ่งสำคัญต่อไปคือการตั้งหลักให้ตรงกัน บอกแล้วว่าถ้าจะวางให้เริ่มวางที่หลักหน่วยก่อนเสมอ แล้วให้เริ่มลบที่หลักหน่วยก่อนเสมอเหมือนกันนะคะ เรามาเริ่มเลยค่ะ ครูสีตั้งหลักไว้ให้แล้วนะคะ ซึ่งหลักมันเท่ากันเขียนง่ายเพราะเขียนให้ตรงกันได้เลยนะคะ เรามาดูข้อนี้ค่ะ 1 ลบ 6 ซึ่งสังเกตค่ะ ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบนั่นเองใช่ไหมคะ ถ้าตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบใช้การกระจาย แล้ว 1 ตรงนี้ต้องกลายเป็นเลขอะไรคะ 11 นั่นเองใช่ไหมคะแล้วตัวข้างหน้ากระจายมาให้คนอื่นแล้วต้องกลายเป็นเลขอะไรคะ เลข4นะคะทีนี้เรามาดูตัวสุดท้ายค่ะ เลข11ลบ6ลบได้หรือยังคะ ลบได้แล้วใช่ไหมคะเราก็นับ6ให้ถึงอะไรคะ11 6แล้ว7 8 9 10 11ซึ่งได้กี่นิ้วคะได้5นิ้วนั่นเองค่ะถูกต้องไหมคะนักเรียนที่ครูสิคิดถูกใช่ไหมคะเรามาดูหลักต่อไปค่ะเลข4นะคะตรงนี้กลายเป็นเลข4แล้วนะคะเลข5ขีดค่าไปแล้วคือไม่เอาแล้วนะคะ4ลบ6ถ้าเรามีเงินอยู่4บาทไปซื้อของ6บาทได้ไหมคะ ไม่ได้ค่ะฉะนั้นเราต้องไปกระจายมาจากหลักข้างหน้า นะคะดังนั้นเลข4ก็จะกลายเป็นอะไรคะ14แล้วตัวข้างหน้าที่กระจายมาให้เลข4จะเหลืออะไรคะเหลือ4นั่นเองนะคะทีนี้ทำการลบกันเลยค่ะ14ลบ6ลบได้แล้วคือการนับ6ให้ถึงอะไรคะ14 6แล้ว7 8 9 10 11 12 13 14นับได้เท่าไหร่เอ่ยนับได้8นั่นเองนะคะถูกต้องไหมคะถูกต้องค่ะต่อไปหลักต่อไปค่ะ4ลบ4ได้อะไรคะต้องมีการกระจายไหมไม่ต้องนะคะเพราะเรามีอยู่4ลบออกไป4ก็ลบได้เลยนะคะเหลือ0นั่นเองนะคะหลักต่อไปค่ะไปอย่างเร็วเลยนะคะมีอยู่4ลบออกไป3ตัวตั้งมากกว่าตัวลบลบได้เลยนะคะแต่ถ้าตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบต้องมีการกระจายเลขนี้4ลบ3เหลืออะไรเอ่ย เหลือ1นั่นเองค่ะตัวสุดท้าย2ลบ1ได้อะไรคะ ได้1นะคะอันนี้คำตอบของเราคือ 11,085 นะคะแล้วเวลาเราตอบให้ตอบเป็นอะไรคะ ตัวเลขไทยอย่าลืมเครื่องหมายอะไรเอ่ยจุลภาคนั่นเองนะคะตอบคือ 11,085 นะคะ ตัวอย่างนี้นะคะเป็นการกระจายซึ่ง ทำไมมันถึงไม่เหมือนกับคลิปที่แล้วเพราะมี2ขั้นนะคะเป็นการกระจาย2ขั้นคลิปที่แล้วเป็นการกระจายแค่ขั้นเดียวนะคะ2ขั้นได้ยังไงคะนี่ไงคะสังเกต สังเกตว่ากระจายไปให้เพื่อนแล้วตัวเองลบไม่ได้ตัวเองต้องไปกระจายมาจากหลักอื่นให้ตัวเองอีกนะคะเขาเรียกว่ากระจาย2ขั้นนะคะยากไหมคะนักเรียนไม่ยากใช่ไหมคะอันเนี้ยยังไม่ยากนะคะมีตัวอย่างที่ยากกว่านี้ซึ่งกระจาย2ขั้นเหมือนกันแต่กระจายเกือบทุกตัวเลยไปดูเลยค่ะตัวอย่างต่อไป โจทย์ของครูซีคือ 86,205 ลบด้วย 6,774 สังเกตนะคะอันดับแรกหลักเท่ากันไหมเอ่ยไม่เท่านะคะถ้าหลักไม่เท่าสิ่งสำคัญคือการตั้งหลักให้ตรงกันตั้งจากหลักหน่วยก่อนนะคะป้องกันการผิดพลาดนะคะซึ่งครูสีวางไว้ให้แล้วได้ดังนี้ค่ะ เรามาทำการลบกันเลยค่ะเวลาลบเราต้องลบหลักอะไรก่อนคะหลักหน่วยนะคะเริ่มเลยค่ะ5ลบ4ลบได้ไหมคะ ลบได้มีอยู่5ลบออกไป4เหลืออะไรคะเหลือ1ซึ่งเราต้องกระจายไหมคะไม่ต้องนะคะตัวตั้งมากกว่าตัวลบไม่ต้องกระจายแต่ถ้าตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบต้องมีการกระจายมาจากหลักข้างหน้านะคะเรามาดูต่อค่ะมีอยู่0ลบออกไป7ได้ไหมคะ มีเงินอยู่0บาทซื้อของ7บาทได้ไหมคะไม่ได้นะคะเราต้องกระจายมาจากหลักต่อไปใช่ไหมคะตรงนี้จะกลายเป็นเลขอะไรคะเลข10นั่นเองค่ะส่วนตัวข้างหน้ากระจายไปให้เพื่อนแล้ว1มีอยู่2กระจายไป1เหลืออะไรคะ เหลือ1นั่นเองนะคะเราทำการลบกันได้หรือยัง ลบได้แล้วนะคะ10ลบ7ได้อะไรคะ ได้3นั่นเองค่ะ มาดูตัวต่อไปค่ะมีอยู่1ลบออกไป7ได้ไหมคะเมื่อกี้กระจายไปให้เพื่อนแล้วเหลือแค่1แล้ว1ลบออก7ไม่ได้ ทำยังไงต่อคะ กระจายมาจากข้างหน้าเลยค่ะ เลข6นะคะกระจายมาให้จะกลายเป็นเลขอะไรคะ11นั่นเองค่ะ แล้ว6ตัวนี้กระจายไปให้เพื่อนตัวเองจะเหลือเท่าไหร่คะ5นั่นเองค่ะตอนนี้ทำการลบได้เลยค่ะ11ลบออกไป7คือนับ7ให้ถึง11นั่นเองค่ะ7แล้ว8 9 10 11ได้เท่าไหร่เอ่ย ได้4นะคะ ต่อไป5ลบออก6ลบได้ไหมนักเรียน ลบไม่ได้อีกแล้วต้องทำยังไงคะกระจายมาจากหลักข้างหน้า ถ้าเขากระจายมาให้เราเราจะกลายเป็นเท่าไหร่คะ 15 นั่นเองนะคะ แล้วตัวที่กระจายมาจะต้องลดลงไป 1 เหลืออะไรคะ เหลือ 7 ค่ะ ทำการลบกันได้เลย 6 นับให้ถึง 15 ได้เท่าไหร่คะนักเรียน ได้ 9 นั่นเองนะคะ ส่วนหลักสุดท้าย 7 มีตัวลบไหมคะ ไม่มีนักเรียนก็เอา 7 มาเขียนได้เลย ฉะนั้นคำตอบของเราคือ 79,431 นั่นเองค่ะ ถูกต้องนะคะ ทีนี้ทำไมครูสิถึงบอกว่ายืม2ขั้น เห็นไหมคะว่าตัวอย่างนี้ครูสิยืม2ขั้น หรือพูดง่ายๆว่ากระจาย2ครั้งนะคะ ตัวมันเองกระจายไปให้เพื่อน แล้วตัวมันเองลบไม่ได้ ก็เพื่อนก็ต้องกระจายมาให้ตัวเองอีก นั่นคือ2ขั้นตอนนะคะ เรียกว่าการกระจาย2ขั้นนะคะ ทีนี้คำตอบของเราคือ 79,431 เขียนเป็นตัวเลขไทยนะคะ อย่าลืมเครื่องหมายจุลภาคนั่นเองนะคะ นักเรียนคงจะเข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะ แต่ครูสิยังไม่จบแค่นี้นะคะ ขออีกสักหนึ่งตัวอย่างนะคะ เพื่อความเข้าใจนะคะ แล้วนักเรียนจะได้นำไปทำแบบฝึกหัดได้นะคะ อีกหนึ่งตัวอย่างนะคะของครูสิคือ 48,536 ลบด้วย 32,588 นั่นเองนะคะ สังเกตหลักค่ะ มีจำนวนหลักเท่ากัน การวางหลักก็จะง่ายใช่ไหมคะ แล้ววางหลักเสร็จแล้ว เริ่มลบได้เลยค่ะ ตัวแรกเราต้องลบจากตัวหลังสุดก่อนเสมอนะคะ ไม่ว่าจะบวกหรือจะลบนะคะ นักเรียนต้องทำในหลักหน่วยก่อนทุกครั้งเลยค่ะ เพื่อป้องกันการผิดพลาดนั่นเองนะคะ เริ่มเลยค่ะ 6 ลบ 8 ซึ่งตัวตั้งน้อยกว่า ถ้าตัวตั้งน้อยกว่าเราต้องกระจายใช่ไหมคะ ตรงนี้จะกลายเป็นเลขอะไรคะ กลายเป็น 16 ส่วนข้างหน้ากระจายมาให้เพื่อนแล้ว 1 ตัวเองจะเหลือ 2 ค่ะ ทำการลบกันได้เลย 8 นับให้ถึง 16 ได้อะไรคะ 8 9 10 11 12 13 14 15 16 ได้ 8 นั่นเองค่ะ เสร็จแล้วนะ หลักหน่วยต่อไป หลักต่อไปค่ะ 2 ลบ 8 ลบได้ไหมคะ มีอยู่ 2 ลบออกไป 8 ลบไม่ได้ ทำการกระจายมาจากหลักข้างหน้า ถ้าทำการกระจายแล้ว 2 ตัวเองจะกลายเป็น 12 แล้วตัวข้างหน้ากระจายไปให้เพื่อน 1 มีอยู่ 5 กระจายไปให้เพื่อน 1 เหลือ 4 นั่นเองนะคะ เริ่มเลยค่ะ 8 นับให้ถึง 12 8 แล้ว 9 10 11 12 ได้กี่นิ้วคะ 4 นิ้วนั่นเองนะคะ ต่อไป 4 ลบออก 5 ลบได้อีกไหมนักเรียน ลบไม่ได้อีกแล้วนะคะทำการกระจายอีกแล้ว ถ้าเพื่อนกระจายมาให้เรา เราจะกลายเป็น 14 นะคะ แล้วข้างหน้ากระจายไปให้เพื่อน 1 มีอยู่ 8 กระจายไป 1 เหลืออะไรคะ เหลือ 7 นะคะ ทีนี้ 14 ลบ 5 ลบได้หรือยังคะ ลบได้แล้ว 14 ลบ 5 เหลืออะไรเอ่ย เหลืออะไรคะ เหลือ 9 นั่นเองนะคะ ต่อไปดูค่ะ 7 ลบ 2 ต้องกระจายไหมคะ มีอยู่ 7 ลบออกไปแค่ 2 ไม่ต้องกระจายนะคะ 7 ลบ 2 ได้อะไรเอ่ย ได้ 5 นั่นเองค่ะ หลักสุดท้าย 4 ลบ 3 เหลืออะไรคะนักเรียน เหลือ 1 ค่ะ คำตอบของเราคือ 15,948 นั่นเองนะคะ เป็นการกระจาย 2 ขั้นอีกแล้วนะคะ เห็นไหมคะ สังเกตตรงนี้ เรามีการกระจายไป 2 ครั้งนะคะ คำตอบของเราต้องตอบเป็นตัวเลขไทยแล้วอย่าลืมเครื่องหมายจุลภาคนั่นเองนะคะ นักเรียนเข้าใจกันไหมเอ่ย ขอทบทวนอีกรอบหนึ่งนะคะ ถ้าตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ นักเรียนต้องกระจายจากหลักข้างหน้าไปหลักข้างหลังนะคะ ตัวที่กระจายไปให้เพื่อนจะลดลง ตัวที่เพื่อนกระจายมาให้เราจะเพิ่มขึ้นไป1 สิบนะคะ โอเคไหม ข้อสังเกตนะคะในการทำนะคะ ถ้านักเรียนอยากรู้ว่า เอ๊ะที่ทำมาคำตอบถูกต้องหรือเปล่านะคะ ใช้การตรวจคำตอบนะคะ วิธีการตรวจคำตอบคือนำผลลบ บวกกับตัวลบ มันจะเท่ากับตัวตั้งนั่นเองนะคะ นี่คือการตรวจสอบคำตอบ แต่ถ้านักเรียนบอกว่าคำตอบไม่เห็นจะถูกเลย แสดงว่านักเรียนทำการลบผิดนะคะ ให้นักเรียนแก้ไขใหม่นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ครูสิมีภาระงานให้กับนักเรียนนะคะ ซึ่งจะอยู่ในหนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่ 39 แล้วก็หน้า 40 นะคะ หน้า 39 นะคะ เขาจะให้โจทย์มาให้นักเรียนแล้วนะคะ แล้วให้นักเรียนนะคะ หาแค่คำตอบนะคะ ไม่ต้องเขียนวางหลักอะไร แต่หน้าที่ 40 นักเรียนต้องเขียนโจทย์แล้วก็วางหลักให้ตรงกันนะคะ สิ่งสำคัญในการวางหลัก วางหลักไม่ตรงคำตอบก็จะผิดเลย แล้วถ้าตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ นักเรียนทำการกระจายไปได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนเรียนแล้วนักเรียนจะรู้เรื่องการหาผลลบโดยการตั้งลบ มีการกระจายของจำนวนนับไม่เกิน100,000นะคะ ครูสิว่านักเรียนคงจะเข้าใจและสามารถนำไปทำแบบฝึกหัดได้ทั้งสองหน้าเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ครูสิให้ความรู้นักเรียนเยอะแล้ว แต่ขอพูดอีกนิดนึงนะคะ คืออันดับแรกนะคะ นักเรียนต้องสังเกตว่ามีหลักเท่ากันหรือไม่ อันดับ2นะคะ นักเรียนวางหลักตรงกันแล้วหรือยัง วางหลักถูกต้องหรือไม่ อันดับที่3 พิจารณาว่าในหลักหน่วยนะคะ ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบหรือเปล่า ถ้าตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบทำการกระจายในหลักข้างหน้า ส่วนตัวที่กระจายไปให้เพื่อนก็จะลดลง เพื่อที่เพื่อนกระจายมาให้ก็จะเพิ่มขึ้นไป1 10นะคะ นี่คือข้อสังเกตสิ่งสำคัญในการลบโดยมีการกระจายนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูสิหวังว่านักเรียนคงทำแบบฝึกหัดกันได้นะคะ แล้วก็ทำแบบคล่องแคล่วว่องไวนะคะ แล้วก็ถูกต้องด้วยนะคะ อย่าลืมตรวจสอบคำตอบด้วยนะคะ โดยการที่นำตัวผลลบบวกด้วยตัวลบจะได้เท่ากับตัวตั้งนะคะสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ